สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันวันที่ 30 เมษายน 2565 ประมาณทุ่มครึ่งพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ก็มีนี่แหละพี่น้อง มาพาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ย ของฝากพี่น้อง เอาต่อเนื่องเมื่อวานผมถ่ายทีหนึ่งแล้วเห็นปะ กบลูกกบขึ้นแพพี่น้อง พอวันที่ 10 เลยเนี่ย 10 เมษายน 2565 นะครับ มื้อนี้อายุ 20 วันพอดีนะครับ เพราะว่ามันเกิดวันที่ พอวันที่ 20 ได้มื้อนี้ก็วันที่ 30 มันบ่ล่ะ ก็อายุ 20 วันพอดี มาเบิ่งลูกกบน้อย เป็นกบน้อยเลยอายุ 20 วันกบน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่กบอะ ฮวก เป็นกบแล้ว เป็นกบแล้ว อายุ 20 วัน เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดจังไดมันค่อยไวปานนี้พี่น้อง สิเล่าให้ฟัง <laughs> สิเล่าให้ฟัง จะเล่าให้ฟังพี่น้อง เฮ็ดจังไดค่อยไวนะครับ ผมก็พอนี่ละ ที่มันชัดเจนแจ่มๆแบบนี้นะครับ เห็นบ่นั่นเป็นตู้กบละ 20 วันได้ขายแล้วไหม ได้ขายกบแล้วไหม ที่แรกผมก็เอาเพาะไว้ในกระชัง บ่อซีเมนต์นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำบาดาล พอออกมาเป็นไข่นะครับ ให้ผสมพันธุ์ใส่พอบาดาล พอออกมาเป็นไข่บ่ล่ะ บาดนี้ก็เอาแยกเป็นสองบ่อ แยกเป็นสี่บ่อ เอามาหว่าน เอามาล้าง ล้าง ล้าง ล้างบ่ล่ะ ล้างไข่เสร็จก็ไปหว่าน หว่านบ่อพลาสติกสองบ่อก็ได้ มาใส่ลงในนี่เลยล่ะ กำลังใหญ่กันบ่อพลาสติกสองบ่อ แล้วก็บ่อซีเมนต์อีกสองบ่อ ขนาด 4 คูณ 4 นะครับ ในบ่อซีเมนต์นั่น มันมีบ่อหนึ่งนี่ใส่น้ำบาดาล บ่อหนึ่งใส่น้ำบ่อนะครับ น้ำสานี่แหละ น้ำสาที่อยู่ในผมถ่ายรูปอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่อยู่ในสาเลยนี่นะครับ สาบักใหญ่เลย อันนี้เขาถ่ายอยู่นี่ ที่ผมถ่ายนี่เป็นลูกกบเลยนี่ ใส่น้ำบ่อเด้พี่น้อง ใส่น้ำบ่อเลี้ยงเขาเลยใหญ่ไวพี่น้อง แต่ว่าเขายังตายนะครับ ตายแล้วมันห่าง ใหญ่ไวนะ เห็นบ่ ตายก็ว่าก็แยกได้บ่อ 2 คูณ 4 ได้สองบ่อพุ่นเด้ แต่เบิ่งเขาสิได้จักตัวพี่น้อง เป็นลูกกบแล้วสิได้จักตัว ผมสินับไปเบิ่งพี่น้อง แต่เบิ่งได้มันเป็นลูกกบแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นแพล่ะพี่น้องเห็นบ่ 20 มื้อ ขึ้นแพปั๊บเลย แต่ว่าหมู่เลี้ยงน้ำบาดาลเดี๋ยวบอกว่าท่านจบ หมู่ว่าเลี้ยงไว้น้ำบาดาลบ่ทันใหญ่เด้ แต่เบิ่งสิพาเบิ่งหมู่เลี้ยงน้ำบาดาล เบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆกันพี่น้อง บ่ทันใหญ่แต่ว่าหนาเติบเลยหลายหมู่เนี่ยมันน้ำบาดาลเนี่ย ขี้เลียเลยพี่น้องเห็นไหม ขี้เลียยำขึ้นนะครับ นี่ เส้นนักช่างน้ำนะครับขี้เลียไทยสบายใจนะครับ มีแต่ยุ่งกัดดักต่างแจ๊บแจ๊บอยู่นี่นะครับ <laughs> ยุ่งมาใส่หลายกันแต่ยุ่ง คุณนะกุ้งก็หลายเลยพี่น้องคุณกุ้ง นะครับ ไปกินอาหารน้ำไอ้ลูกกบนะครับลูกอดนะครับพี่น้องหลายว่าอันนี้มือเขาสินอกน้ำนะผมลงมานะครับ น้ำเน่านะเขาลงมานะผมเลยเอาเงี้ยให้เขากิน มันมีสองเท่า ของบ่ออันที่เลี้ยงด้วยน้ำบ่อได้พี่น้องอันนี้คือเรียกน้ำบาดาลนะครับบ่ทันใหญ่อยู่มันหนา เนื้อมันหนาเลยบ่ทันใหญ่นะครับลงมาก็หนาคือเก่านะครับพุ่นน่ะ หนาบักคักเลยพุ่นน่ะเอาใส่บ่อเดียวเลยนะครับ ที่มันไหนนั่นนะพี่น้อง ที่มันนอกน้ำมันผมลงมาสิแก้ไขนั่นนะครับที่ผมคลิปไปแล้วนะครับนี่ รอดเห็นบ่ บัดนี้มันมีสองชุดได้ป่ะเนี่ย เห็นว่าชุดใหญ่ก็มีนั่น เห็นบ่พี่น้องนั่น ออกขาเลยไหมอายุได้แล้วก็ออกขาเลยมันใหญ่ หมูใหญ่ก็มีหมูน้อยก็มีนะพี่น้อง กำลังสิทันกันนะครับกำลังสิทันบ่อ อันชุดที่เลี้ยงด้วยน้ำบ่อนะครับกำลังสิทันออกขาแล้วเห็นบ่ นั่น นะครับ เลี้ยงน้ำร้านนี่สิใหญ่ซ่านะครับอันนี้เขาสิเพิ่ม อายุเขาสิเพิ่มไปอีกนะครับ สิใหญ่ซ่าลงไปอีกนะครับ แต่ว่าเลี้ยงบ่อพลาสติกกับซ่ากันเนาะมันแน่น น้ำบาดาลก็มันแน่นนี่แหละมันเลยใหญ่ซ่าผมว่า แต่เขาบ่แน่นมันก็บ่ใหญ่ซ่าดอกน้ำบาดาลนี่ปลอดภัยบ่ตายง่ายนะครับ เดียหลายนะครับพุ่นเต็มอยู่ ขนาดนอกน้ำลงมาขนาดน้ำเน่าลงมายังบ่ตายพี่น้องเอาลงมาใส่บ่อดิน บ่อดินก็ดีได้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นหยังคือตายบ่ มันฉุกเฉินมันจงผิดพลาดตรงไหนบ่นะครับ ปกติมันก็บ่ตายง่ายเด้นะครับ นี่งามบ่พี่น้องผมเอาอาหารให้บอกหลายๆเลยเด้นี่ใส่ให้สองเท่านะครับ มันก็ เป็นการเล่งเขาไง บัดนี้ครับมันก็พอดีเลยมันสิได้ลูกกบสองชุด สามชุดพุ่นเหรอชุดแรกขึ้นบ่ว่าบ่นั่นบ่ขึ้น เมื่อนั้นขึ้นปุ๊บเนี่ย ชุดที่สองก็สิบ่พลาสติกขึ้นบ่ชุดที่สามก็สิบ่นี่ขึ้น สามชุด นะครับ มันสิรวมแล้วก็จะประมาณ 30,000 40,000 ตัวนะพี่น้องผมว่ารวมแล้วนะครับ ก็สิมีแห้งอยู่ ประมาณกลางเดือนนี่แหละ เริ่มตั้งแต่วันที่10เนี่ยนี่หมู่นี่สิจำหน่ายจ่ายแจกนะครับ นี่ แม้แต่กี้มันมีนั่นเด้พี่น้อง มันมีห้อยตะไคร่น้ำมันเขามาอยู่แล้วเขากินตะไคร่น้ำไหมพี่น้องคุณนะกินหมดเลยตะไคร่น้ำแทบบ่มีเลยเขากินนะครับ ผมมาเสียปูนขาวมาวานให้ปรับสภาพน้ำผมบ่วานเลยผมยันเขาตายนะครับ มันเลยปล่อยอยู่สี่เลยพี่น้องเปิดน้ำลงยางเดียวพี่น้องแล้วฝนตกมากขึ้น10 เส้นน่ะสบายใจพี่น้อง นะครับ เห็นมันอันนี้ผ่านไปหนึ่งมื้อเลยพี่น้องเขากำลังขึ้นแพนี่เห็นบ่ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นมันมาถ่ายอีกมาถ่ายเบิ่งอีกนะครับพุ่นน่ะปลา มื้ออื่นผมมาให้เบิ่งอีกพี่น้องว่าเขาสิขึ้นหนาปานใดนะครับ ขึ้นหนาเลยเด้มันมีหลายขึ้นหลายเลยพี่น้องเห็นป่ะนี่คือตัวที่ขึ้นแพนี่ มันเนี่ยมันบ่งูติ ว่าปลางูนี่ ลูกออดก็ตื่นเป็นเด้พี่น้อง ตื่นปลาผมว่า พูด นะครับ ปลาอะไรคือ แต่มันก็ขึ้นได้ป่ะเนี่ย ขึ้นรับฟ้าเต็มเลยเด้ขึ้น ข้าวเดียวนะครับ บาง2-3 มื้อบ่ผมบ่เห็นขาหนาเขาบ่อยตั้งเป็นหนาขาหนาเขาพัฒนาตัวอย่างรวดเร็วเด้พี่น้องเขาสิส่งได้ป่ะเนี่ย เขาสิส่งกันขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเลื่อนเติบโตดีนะเห็นบ่จะเลื่อนเติบโตดีตัวใหญ่ มันส่งให้ลูกออดข้าวเดียวใหญ่ได้ป่ะนี่ปึ๊บเลยเป็นลูกกบใหญ่ได้ป่ะนี่นะครับพุ่น ส่งข้าวเดียว3 มื้อตักเลยพี่น้องถ้าเกินนั้น มันสิเป็นตัวรุ่นใหญ่กับรุ่นน้อยมันสิเป่ามันสิปนกันมันสิบ่ทอกันนะครับ มื้ออื่น บ่ทันตักก็บ่แน่มื้ออื่นห้าที่เต็มก็สิอาจสิตักเพอมื้อผมไปเขาเว้นเด้ มันไปเขาเว้นนี่กลับมาลึบๆพุ่นแหละผมว่านี่นะครับแต่ว่าบ่เป็นหยัง เบิ่งเขาสีสมควรนี่ตักซ้ำใดนะครับต้องดูจำนวนตัวเขาก่อน ว่าเขาทอกันบ่คันดูทอกันอยู่เขาก็จะเฝ้าตักให้มันได้ละลายก่อนทั้งตักนะครับ มันเป็นชุดเดียวกัน สองชุดสองบ่อนี่ก็จะเห็นตกบ่อละ2,500นะครับก็จะเป็น5,000ให้ FC พี่น้องพูนทั้งพุ่น ทั้งอำเภอเมืองเลยพุ่น นะครับอำเภอปากชมนะครับ อำเภอเมืองเลยอำเภอเลยเมืองเลยนะครับ พี่น้องเราจองไว้เมื่อใดก็มาก็ได้แล้วว่า ก็เรียกว่าเห็นไงกันนะครับเอาชุดนี้นะงามพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งได้ นี่ สวยงามในชุดนี้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นผมมาถ่ายเบิ่งอีกว่าสิขึ้นหลายปานใดนะครับว่าเขาขึ้นเร็วขนาดใดนะครับ ผมจะปลูกต้นตะไคร้ก่อนเด้อพี่น้องวันนี้ พี่น้องท่านใดท่านซับตะไคร้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์พี่น้องสวัสดีครับ